สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Nackseeyou กับรายการ skin ปืนที่ถูกลืม วันนี้ผมจะมาเล่น skin ปืนม้าลายทุกคนเคยเห็นหรือเปล่ากระบอกที่ผมถือในตอนนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดู stat ปืนกันดีกว่า โดย stat ปืนของปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืน EVO ในตู้ EVO นะครับผม stat ปืนก็คือ damage หนึ่งระยะสองลบ magazine ซึ่งผมบอกเลยว่าลำพังแค่ ยู เอ็ม พี เนี่ยอยากกระบอกเลเวลเจ็ดหรือกระบอกเนี้ยหรือว่าซากุระก็ตามนะผมมันยังยิงโคตรยากเลยนะทุกคนวันนี้ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมที่สำคัญฝากเพจเติมเกมด้วยผมใกล้จะถึง หนึ่งแสน sub แล้ว Red Potion บริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เติมแบบ mail pass หรือว่าเติมแบบ ยู ไอ ดี ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้ปลอดภัยการันตีเพชรไม่ refund นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่น Ragnarok พับ จี อาร์ โอ วี Free Fire Mobile Legends Valorant และเกมอื่นอีกมากมายสามารถไปเติมมาได้ บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับและยังมีบัตรเติมเกมขายเช่น Garena Shell หรือว่า Razer Gold สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะผมชำระได้ทุกช่องทางธนาคารและ True Money Wallet Red Potion และเติมเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับสวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ในธีมม้ายูนิคอร์นกันกับช่อง Nackseeyou ผมจะมาตามหาปืน ยู เอ็ม พี ม้าลายนะครับให้มันเข้ากับธีมมาหน่อยแล้วกันนะแต่ลงมาลงฟ้าไม่ไม่น่าจะมีนะผมปืนที่เราต้องการอ่ะ อ่าซองโยงซองขาวซองควงปืนระเบิดแบบนี้ไม่ต้องใช้ปืนระเบิดแบบนี้ต้องใช้ปืนสลิง อ่าทิ้งไปก่อนแล้วก็เสื้อกองเสื้อเกราะโอเคเอ้ยคิดว่าวงฟ้าไม่มีใครลงนะครับเนี่ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำแผนการนี้ดีกว่าท่านผู้ชมแบบว่าฆ่าตัวตายแล้วให้เพื่อนชุบแบบหกร้อยนะผมเราจะได้แบบเกิดมามี ยู เอ็ม พี เออเพราะวงฟ้ามันไม่ drop ยู เอ็ม พี นะมัน drop ทางด้านของ Max เซเว่นอย่างเดียวเลยนะผมแล้วก็ทอมสันแล้วก็ปืนไบสันอะไรอย่างงี้ ยู เอ็ม พี ไม่ค่อยมี drop นะหาค่อนข้างที่จะยากอยู่ แล้วเป็นปืนที่แบบว่าเล่นยากมากนะครับผมแต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมจะมาเล่นให้ทุกคนได้รับชมรับเชียร์กันดีกว่ามาทิ้งกระสุนที่ไม่ได้ใช้ไปทิ้งไปอ่าทิ้งจับสามก็เกินครับผมทิ้งไปเรามีตังสามร้อยละเดี๋ยวถามทุเรียนว่ามีกี่ร้อย อ่าทุเรียนครับมีไอวอลเท่าไหร่ไม่ไอวอลสี่มีเหรียญเท่าไหร่ มีเหรียญป้ามีเหรียญสามร้อยไหม ไหนมีเหรียญไหม มีไหม มีไหม อ่ะไม่มีหรอน่าจะไม่มีนะครับผม อ๋อนี่ไงเหรียญอยู่ในตู้นี่ไงอ่าได้ละได้เหรียญละเอางี้เดี๋ยวทุเรียนเดี๋ยวเราฆ่าตัวตายแล้วก็ทุเรียนอ่ะอ่าชุบเราขึ้นมาโอเคนะ อ่าโยนเหรียญให้แล้วเราก็แบบทำการซ่อนโครงซ่อนของไปก่อนครับผมเดี๋ยวเพื่อนเรามาเอาผมจะทำการทิ้งเกาะสามทิ้งเกาะสามไปก่อน แต่ว่าผมยิงปืนระเบิดเอ้ยยิงใส่ตัวเองจนตายได้ได้อยู่เออนี่ไง อ่ายิงอ่าทุเรียนชุบแบบหกร้อยนะอย่าพลาดอย่าพลาดขอแบบหกร้อยเฮ้ยมันจะมาจุกเก็บของกูโอ้โห ต่อหน้าต่อตาคือแบบเพื่อนเก็บต่อหน้าต่อตาไอ้เราอุตส่าห์ฟาร์มมาเวนเอ้ยเยี่ยมเลยไอ้เบอร์สามอืมไม่เป็นไรก็คือความผิดเราเองแหละครับเราก็ไม่ได้บอกเพื่อนไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรนะก็คือเราจะแบบฆ่าตัวตายเพื่อแบบเอาเอาของที่แบบชุบขึ้นมาแบบหกร้อยมันมีปืนไง ยู เอ็ม พี ที่เราอยากได้ไง ยู เอ็ม พี มาลายได้หมดแบบนี่มุ้งมิ้งเข้าชุดเลยยูนิคอร์นมีเขาม้าอะไรก็มีขนเป็นไง อ๋อเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้เก็บไปนี่หว่าเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่แต่ว่ามันเอาหมวกกูไปเออก็เอ้ยได้คืนมาอยู่เออยังดีเอาเซทีนี้เราก็พร้อมที่จะลุยกันแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเล่นสกาก็ได้นะอืมสกาได้มันตัวแบกอยู่แล้วอ่าแล้วเดี๋ยวเรามามุ่งหน้าไปที่ตู้เมืองนี้ดีกว่าท่านผู้ชมใกล้ๆเมืองนี้เลยวงกตนะครับเดี๋ยวผมจะทำการซื้อตาลาสังหารดีกว่าตัวนี้ยังไม่มีใครฟาร์มเลยคิดว่าจะไม่มีใครมาเหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเรามาหาผู้โชคดีอ้าวอยู่วงกตเลยเอาละเอาไม่ใช่วงกตมาแม่งอยู่ตรงหน้ากูเลยดีกว่า อ๋ออยู่ตรงเมืองเมืองหินตรงข้างหน้าซากหินครับผมเขาชื่อว่านุ้ยหนุ่ยนุ้ยหนุ่ยหนุ่ยนุ้ยนะครับอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาอยู่ฝั่งนู้นด้วยท่านผู้ชม ผมจะทำการเบรกเขายังไงดีวะเนี่ยเขาน่าจะวิ่งไม่พักแน่เลยว่ะเหมือนจะไม่มีของเลยนะจากที่การที่มองไปศัตรูแบบไม่ได้ใส่ของที่หวังไว้ ไหนมันวิ่งหนีปะอุ้ย ไม่ไม่มีก็แย่แล้วแม่งเกือบกูตาย นอนหมอบลงก่อนเผื่อเพื่อนมันยิงมา ตัดเลือดศัตรูได้ไหม เอาตัดเลือดไปหกสิบ วิ่งไปทางนี้ต่อปะนั่นไงเข้าก๊อป เข้ากริบเรียงอ่า จะยืนพีม้าลายเราหน่อยครับไม่อยากเอาสกายิงไงเดี๋ยวข้าหาว่าไหนว่าเป็นคลิปของ ยู เอ็ม พี ไม่ใช่ ยู เอ็ม พี ไปเลยเหรอครับพี่อุ้ยสองกระบอกดีไหมอืมไม่เอาดีกว่ามันเดี๋ยวไม่มีปืนยิงไกลนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปบุกที่เมืองแท่นกันเลยกันไหนๆก็ไหลมาตรงนี้แล้วนะครับบอกเพื่อนวิ่งตามมาก่อนแล้วกันตามมา โอเคเดี๋ยวไปเปิดตาล่าต่อ ผู้โชคดีคนต่อไปของเรามีนามว่าอานนท์ซอยจุอ้าวอยู่ข้างบนกูไม่ได้ไปนู่นแล้วกูไปข้างบนดีกว่าไปหาตาล่าทหารเราดีกว่าครับ คิดว่าน่ามีเป็นตี้นะครับตรงนี้เอานี่ไงตัวแอร์โอ้โหเป็นเพียบเป็นตี้เลย
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเป็นตี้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  ใครว่าวิ่งใส่น่ะทุเรียนทุเรียนวิ่งใส่ระวังนะนั่น
พบศัตรูแล้ว
นั่นไงล่ะ มันมาเป็นตี้เลยทุเรียนบอกไม่ทันนะครับเปิดไมค์ไม่ทัน ล่วงไปแล้ว ศัตรูอยู่ข้างบนนี่หว่า
ช่วยด้วย
โอ้โหไม่ทันว่ะทุเรียนไปช่วยไม่ได้จริงว่ะ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
Double kill.
skill cooldown อยู่
อ้าวศัตรูวางเครื่องดีดเฉยเลยนะจะวางผิดนะครับ อุ้ย
Triple kill.
มีศัตรูอยู่ข้างเราเลย อุ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ย ถามจริง เออหมดที่โอ้โหยูพีม้าลายของเราอุ้ยเกือบตายแล้วครับท่านผู้ชมเอาว่ะศัตรูก็แบบว่ากดหน้าบูดให้เลยแล้วครับ
ตรงนี้โต้ตอบได้
แต่ว่ากดไลค์มาให้ด้วยเอาเป็นว่าเราจะไม่ซ้ำศพกันละกันเพราะอย่างไรเขาก็กดไลค์ให้เรานะผมเป็นไงผมจะพยายามไม่ใช้สกานะผมว่าผมใช้สกาได้จ้างหัวหลุดไปตั้งแต่แบบอ่าเจอหน้าแหละนะท่านผู้ชมเหมือนตัวแรกอ่ะผมก็ยิงแบบไม่ตายไงแหมยิงแบบถากๆพอให้ศัตรูตกกระจายเอาละมาเก็บของตัวนี้ต่อแล้วก็มาเก็บของตัวนี้ต่ออ๋อตัวนี้โอ้ยมีปืนตะลิงด้วย thank you very much bro อ่าทิ้งกระสุนเนี่ยฮะลงไปนิดนึงเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับเก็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 บ ไปเก็บของตัวนู้นด้วยละกันกว่าเพื่อจะมานะครับผมทำแบบเอาใจแทบวายใจแทบขาด เดี๋ยวเราจะดีดไปด้านของเอ่อเมืองตรงนี้แล้วกันนะเพื่อน
ตรงนี้โต้ตอบได้
สถานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีการชุบกันนั่นไงมันชุบอีกแล้วเพื่อนเอ้ย มาเพื่อนไปตักเสียดีกว่าเพื่อนมา ดีดมาแล้วครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมมาต่อเครื่องดีดให้เพื่อนอีกอันหนึ่งนะเพราะว่าผมมีเครื่องดีดสองอันนะผู้ชม เอาละมา มาเครื่องดีดต่ออีกเครื่องทีหนึ่งเพื่อน ชึบอ่าวางไปเลยแล้วก็ดีดไปเลย เอาละครับมาแล้วจ้า ศัตรูกำลังแบบว่าเหมือนจะโดนยิงจากฝั่งซ้ายมือนะฮะ ผมจะให้เขา ชุบเลยละกันนะเพราะว่าเราใจดีเกินอ่าอึ่งต๊อกอึ่งต๊อก
Dominating.
ไหนวะมาดูอุ้ยโอ้โหโอ้โหอีหือเจ็บจี๊ดนะเธอ ตัวเดียวว่ะปืนอักนะครับเนี่ยเสียงปืนอักยิงเมื่อกี้ แม่งโคตรเจ็บเลยมันยิงไงวะตัวกูเล่นอักไม่เห็นเจ็บแบบนี้เลย เพื่อนมันลงไหมที่เดิมไม่ลงว่ะน่าจะไม่แค้น ไม่แค้นเหมือนเราหรอกถ้าเป็นผมนี่ลงที่เดิมจนอุ้ย โห อยู่หลังคา เชี่ยเฮ้ยเกือบตาย
พบศัตรูแล้ว
อ้าวดาว อ่าดูทุเรียนสอยดาวนะครับผมเรียบร้อยเป็นไงล่ะสาว อุ้ย ใครมาจะอีกวะเนี่ยอยู่ตรงนู้นเพื่อน เอาละ โยกหลอกโยกหลอกเอ้ยวัดสุดวัดสุดเป็นไงโอ้โห
Unstoppable.
พันยาใหญ่รัวๆจะพันยาเล็กบ้างครับผมเปลืองนะซียูเอายาเล็กบ้างละกันนะครับเดี๋ยวมันเปลืองยาใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย วิ่งติดอะไรครับโอ้โห โอเคยังได้อยู่
Rampage.
เฮ้ยเพื่อนเราซ้อนเราดีจัดนะครับ ข้างบนเหรอมีระเบิดมีแสงขึ้นมาครับแสงแดงเมื่อกี้ ข้างบนมามาจากข้างบนคุณผู้ชม
คิว cooldown อยู่
เอาละเท้าโผล่นะเพื่อนนะ โอเคหมดตี้ครับท่านผู้ชมคิวที่จะเปิดไปเลยทีเดียวตอนนี้ เดี๋ยวลงมาขวาลงมาขวาก่อน อ่า เอาของเอาของครับขับรถเข้าวงดีกว่าไม่งั้นตายวงแน่นอน มา เออ รถก็แบบอืดมากอืดโคตรอืดเฟอร์อืดเกินอืดจัดครบทุกสูตรครับผมครบทุกการอืด มาแล้วครับผมตอนนี้จะต่อคิวเรามาแปดคิวเพื่อนแล้วก็สองสองหนึ่งอุ้ยก็ถือว่าเกมตึงอยู่นะเกมนี้ ตึงเลยแหละไม่ใช่ตึงก็เฉยเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนู้น นี่มีเพื่อนนี่มีเพื่อน นี่แหละเพื่อนนี่แหละเพื่อนยิงมันเลยเพื่อนเออ นั่นแหละตอนนั้นแหละเราก็จะมาชนมันเพื่อน อะ มันใครยิงมันวะ ทำไปก่อนละกันเพื่อนเอาปืนไอ้นั่นยิงตายนะบอกปืนระเบิด ยิงมาจากข้างบนหรือเปล่า อ่ะหรือเพื่อนกูตาย เพื่อนเราตายจากตรงไหนยิงวะ เดี๋ยวผมกลับไปช่วยเพื่อนให้ดีกว่าปะ มาขับรถไปช่วยเพื่อนก่อนเพราะยังไงต้องขับรถเข้าบนอยู่แล้วนะครับ ข้างบนเหมือนจะมีคนนะข้างบนหัวเมื่อกี้ <coughs> เดี๋ยวก่อน เอามีคนลงข้างบนด้วย
พบศัตรูแล้ว
โอเคได้อยู่
Killing spree.
แฮมชีสอร่อย อืมอร่อยเหรอวะไม่ชอบเลยว่ะเพื่อน ไม่ชอบแฮมกับชีสชีสอะชอบแต่แฮมไม่ไหวแฮมกินไม่ได้เลย แล้วเพื่อนกูจะขี่รถเข้าวงไปแล้วล่าสุดอ่า โอเคเพื่อนเกิดมาก่อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมสถานการณ์ค่อนข้างแย่นะครับเครื่องดีก็ไม่มี แล้วเพื่อนก็เอารถกูเข้าวงไปทำไมวะน้าโอ้ย ดีไปก่อนชึบ ตั้งวอ โอเค ได้อยู่หวังว่าจะไม่มีใครเข้าข้างหลังเราแล้วกันเอ้าขวามือมีคน เอาสกายยิงไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีปืนยิงไกล ให้เราเพื่อนมายิงช่วยผมเลยเอาเพื่อนกระดาวชิบหายละ
ไปตรงนั้น
อ๋อในบ้านนั้นมีคนนะครับ แย่แล้วขวามือก็มีเราต้องเคลียร์ขวาก่อน ตอนเนี้ยเราต้องลงฝั่งไหนก็ได้ให้มันแบบปลอดภัยนะผู้ชม ผมจะแบบ อุ้ยอุ้ย ตกนี้ไม่สวยเลย เอาศัตรูตายแล้วเหรอ ทุเรียนฆ่ามันแล้วเหรอ โอเคทุเรียนฆ่ามันไปแล้วท่านผู้ชมตอนนี้คนเหลือทั้งหมดอุ้ยเอาแล้วตัวละครผมยืนทำไมวะเนี่ย โหเกือบตาย ไม่ได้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 คานมาคานมา เฉยแล้วมันกระจอกโคตรไว มันปืนอะไรวะเนี่ย โอ้แล้ววงไปหามันนะท่านผู้ชม แย่แล้วครับ แย่แล้วครับบอกเลยว่าแย่แล้วครับ โอเคได้อยู่
Killing spree.
ทุเรียนเขาตายไปแล้วอะตัวนี้ก็ตาย ไอตัวที่เรายิงมันชุบไม่ได้หรอหรือว่าทุเรียนยิงดาววะ ตัวนี้เหลือสี่คนครับผมซ้ายก็มีขวาก็มา โอเค ให้มาดูไปก่อน <coughs> เราต้องแบบเป็นม้าลายกู้โลกให้ได้สมชื่อเรานะผมเพราะเราจะกู้ทีมเราให้แชมป์จงได้ เอาดิ ซ้ายหนึ่ง ซ้ายมีขวาอยู่ในตู้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงตัวนี้ดีกว่า
Killing spree.
มันช้ากันตายท่านผู้ชม ได้เวลาหมาลายกู้โรคเอาอยู่ฝั่งนู้น เอาละ ระเบิดน้ำแข็งกดดันไปกัน
Killing spree.
เอา <laughs> มันไม่มีเลือด โอเคม้าลายก็กู้ความแบบว่าที่หนึ่งของทีมกลับมาได้จนได้นะครับผม